สวัสดีครับวันนี้ช่องน้องๆบอนสีนะครับ ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ การเลี้ยงบอนสีนะครับ ซึ่ง มีทั้งการเลี้ยงในตู้แล้วก็ เลี้ยงนอกตู้นะครับ ถามว่าเลี้ยงนอกตู้จะเป็นยังไงเลี้ยงได้ไหมนะครับ ผมตอบได้เลยว่าเลี้ยงนอกตู้เนี่ยมันจะต่างกับการเลี้ยงในตู้อยู่อย่างหนึ่งคือ บอนเลี้ยงนอกตู้นะครับ เวลาบางคนก็จะมีรดน้ำสม่ำเสมอ หรือบางคนก็จะแช่ มีกระทะ มังหรือว่าเป็นภาชนะรองน้ำรองก้นนะครับ ให้เขานะครับได้รับการ โดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำนะครับ ดูดซึมน้ำอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ บางคนก็รดน้ำสม่ำเสมอนะครับ แต่จะสวยนะครับบอนที่เลี้ยงนอกตู้นี่คือหนึ่งเวลาเขาโดนแสงเต็มที่แล้วก็ เวลา เขาจะปรับตามอุณหภูมิตามสถานการณ์ ปรับตาม สภาวะแวดล้อมนะครับทำให้เขามีความแข็งแรงนะครับ จะเห็นครับสีออกมาสวยงามมาก อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นบอนลูกไม้นะครับ ใบจะใหญ่มากนะครับ ดูมือผมเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเกิดความแข็งแรงไม่ทิ้งใบด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พอเขาได้เวลาเต็มที่นะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่มากๆนะครับ ใบใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็จะมีแต่อาจจะแทงหลอดช้านิดนึงนะครับ จะเลี้ยงแบบนี้นะครับบอนเลี้ยงนอกตู้นะครับ ความแข็งแรงคงทนแล้วก็ปรับตามสภาวะแวดล้อมเขาจะอยู่ได้แบบโอ้โห นะครับ เติบโต แบบมีคุณภาพนะครับ แต่มาดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาดูบอนเลี้ยงที่อยู่ในตู้อบนะครับ เขาเรียกว่าตู้อบบอนสีนะครับ อันนี้นะครับเราทำตู้อบกันเองได้ง่ายๆสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ผมจะทำไว้ข้างบ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ทำตู้อบเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มลูกไม้กลุ่มบอนไม้มีชื่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ แล้วก็เป็นลูกไม้ด่างเขียวแดงจุดแดงนะครับ แล้วก็นี่เป็นบันดาลทรัพย์นะครับ กลุ่มลูกไม้เปิดๆด่างๆ กลุ่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีทั้งบอนกาบด้วยนะครับ ถามว่าใส่อะไรลงไปนะครับ ดินผมใช้ดินใบก้ามปูนะครับ แต่ถ้าเทียบ 10% อย่างเงี้ยสมมติว่า 10% ครับใช้ใบก้ามปูประมาณ 8% นะครับ ไปอบตาก แล้วก็หมักตากแดดนะครับ แล้วก็นำมาตากแดดให้ใบแห้งใบก้ามปูแห้งกรอบนะครับ ผสมดินสัก 10% นะครับ หรือว่าจะ 5% แล้วก็มูลวัวสัก 5% นะครับ แล้วก็ ไปตากแดดนะครับ ตาก แดดทิ้งไว้ให้ใบมันกรอบให้มันแบบ เขา ครับกรอบแห้งเลยนะครับ แล้วก็เวลานำมาปลูกนะครับ ผมจะบี้ให้ไม่ต้องไปใส่เครื่องบดนะครับ บี้ให้เขาเกิดเข้ากันนิดนึงแล้วก็ ใบจะกรอบจะบี้ง่ายนะครับ ก่อนลงกระถางนะครับ แล้วก็มันจะได้คือเพื่อทำเพื่ออะไรในความแข็งใบกัมพูใหญ่ๆนะครับ จะเหลือเล็กๆชิ้นเล็กๆเองนะครับเกิดจากการบดบี้นะครับ เพื่อให้เขาเกิดการ เป็นสารอาหาร ได้ง่ายว่าได้เร็วนะครับ บอนก็จะปรับตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ นำสารอาหารมาใช้นะครับ ซึ่งใบกัมปูนี่เป็นใบ ที่อยู่ในพืชตระกูลถั่วนะครับ จะเหมาะสำหรับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูความสวยงามของเขานะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะครับ สีอะไรนะครับ ชัดให้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาแบบโอ้โหสวยงามนะครับ ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ผมไม่ใส่นะครับ ดูชายชนต้นนี้สิครับ แทงหลอดแดงๆขึ้นมาแล้วครับ แทงหลอดแดงๆขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ท่านที่เลี้ยงชายชนนะครับ ท่านที่เลี้ยงชายชนนะครับ ไม่ต้องไปตกใจถ้าเกิดบอนชายชนจะ ระหว่างหน้าหนาวมาถึงช่วงก่อนหรือว่าหลังปีใหม่นะครับ มาถึงช่วงประมาณมีนาอย่าไปตกใจนะครับ เพราะว่าเอ้ยทำไมบอนฉันไม่ป้ายนะครับ บางทีอายุ ในการผ่าหัวที่เขาบางคนเขาผ่ามาหรือว่าซื้อลูกเบบีมาหรือว่า ซื้อต้นอื่นมาที่เป็นใบเขียวๆนะครับ อายุของเขายังไม่ได้นะครับ แต่พอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับ อายุได้ครับ เขาก็จะ ธรรมชาติของชายชนต้องแทงหลอดที่ มีป้ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าพ่อแม่ป้ายนะครับ ยังไงก็ป้าย 100% นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ อย่างต้นนี้ดูนะครับดูนะครับ ป้ายทุกใบแล้วนะครับ หลอดขึ้นมาใหม่ๆแดงแป๊ดเห็นแล้วชื่นใจนะครับ แต่ก่อนต้นนี้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ป้ายนะครับ พอหลอดใหม่ขึ้นมานะครับ ป้ายหมดเลยนะครับ เขียวๆนะครับ มาดูนะครับ กำลังจะมานะครับ กระแสชายชนกำลังมานะครับ อย่าไปนั่นนะครับ ท่านที่มีชายชนรีบทำจำนวนเลยนะครับ ยังไงก็ขายได้ชายชนนะครับ อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสี ดูนะครับ อันนี้ โอ้โห ด่างเป็นฮาร์ปจนแบบ สีเขียวแทบจะไม่มีเลยนะ นี่หลอดใหม่นะครับ กลายเป็นแดงเหลืองขาวนะครับ แล้วก็เขียว นะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ต้นนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งอะ ถ้าเขาขึ้นมาอย่างนี้สีเขียวน้อยๆนะครับ การรับ ดูดซึมในการแสงในการสังเคราะห์อาหารเขาจะน้อยลงนะครับ อย่าไปตากแดด 100% นะครับ ดูนะครับสวยงามนะครับ นี่เป็นบอนกาบนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อันนี้จะเป็น ชมพูทวีปนะครับ ราคา ยังลอยตัวอยู่นะชมพูทวีปยังสูงอยู่นะครับ หลักการง่ายๆในการเลี้ยงนะครับ ดินครับดิน ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรมากมาย บางคน เร่งโน่นเร่งนี่ครับใส่ผงชูรสใส่ นมใส่อะไรใบมะนาวไม่มีผลนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ยิ่งจะทำให้บอนของท่านไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ ในการที่จะไปต่อของเขาคือการเจริญเติบโตนะครับ บางคนบอกได้รากนะครับ ได้หัวไม่ใช่นะครับ ผมดูมันทดลองมาแล้วนะครับ คือมันได้ก็จริงแต่ว่าการแข็งแรงนะครับ สิ่งที่เห็นง่ายๆคือเวลาท่านนะครับ เปลี่ยนดินหรือว่าทำอะไรนะ รากเขาจะเน่านะครับ เน่าเร็วนะครับ หัวก็จะ เขาเรียกว่าเปลือกหุ้มหัวก็จะ บางคนก็เป็นก้อนสีขาวเลยนะ ครับ ไม่มีเปลือกหุ้มเวลาผ่าขึ้นมานะครับ เสี่ยงต่อการเน่าซะเยอะกว่านะครับ ดังนั้นอย่าไปใส่นะครับ ผงชูรสหรือว่าอะไรก็ตามแต่ทำเป็นฮอร์โมนทำอะไรไม่ต้องไปใส่ครับ ท่านทำดินสูตรดินให้ได้ก็พอนะครับ ใบก้ามปูกับดินผสมนี่แหละครับ หรือว่า ดินตามปุ๋ยตามธรรมชาติขี้วัวนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มาเขาก็จะได้ สูตรของเขาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องๆบอนสีด้วยนะครับน้องๆบอนสีนะครับ สวัสดีครับผม